กลับมาช่วงนี้นะครับจะพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดเลยนะครับไปชมการประกวดต้นผาสาทผึ้งครับ ชาวชัยพฤกษ์สิบเจ็ดหมู่บ้านนะครับร่วมสืบสานวัฒนธรรมประกวดต้นผาสาทผึ้งในงานประเพณีออกพรรษาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ที่วัดสร้าง วัดสร้างเที่ยงนะครับบ้านหัวบ้านหัวฝายตำบลชัยพฤกษ์อำเภอเมืองจังหวัดเลยนายกิติคุณบุตรคุณรองผู้ว่าราชการจังหวัดเลยเป็นประธานเปิดงานประเพณีออกพรรษาการประกวดต้นผาสาทผึ้งตำบลชัยพฤกษ์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีหัวหน้าส่วนราชการผู้บริหารสภาองค์กร การบริหารส่วนตำบลชัยพฤกษ์คณะกรรมการหมู่บ้านผู้นำชุมชนและประชาชนตำบลชัยพฤกษ์ร่วมพิธี โดยรองผู้ว่าราชการจังหวัดเลยนะครับขอให้ทุกคนร่วมแรงร่วมใจอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีเก่าแก่ที่มีมาตั้งแต่โบราณเพื่อให้เด็กและเยาวชนได้ตระหนักถึงคุณค่าศิลปะวัฒนธรรมไทยให้คงอยู่กับลูกหลานซึ่งเป็นมรดกที่มีค่าของชาติสืบไป
นายธินกร เกตเกษรค่ะนายกองค์การบริหารส่วนตำบลชัยพฤกษ์กล่าวค่ะว่าองค์การบริหารส่วนตำบลชัยพฤกษ์ดำเนินการจัดงานบุญประเพณีวันออกพรรษาตำบลชัยพฤกษ์โดยปีนี้เป็นปีที่ สิบแปด แล้วค่ะเพื่อเป็นการอนุรักษ์และสืบสานวัฒนธรรมเก่าแก่แต่โบราณให้คงอยู่สืบไปซึ่งเด็กและเยาวชนประชาชนทั่วไปสนใจให้ความร่วมมือเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในงานนะคะก็ได้จัดให้มีการประกวดผาสาทผึ้งการประกวดขบวนรำเซิงแห่ต้นผาสาทผึ้งโดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากองค์การบริหารส่วนตำบลชัยพฤกษ์ผลการประกวดต้นผาสาทผึ้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือว่าต้นปราสาทผึ้งนี่นะคะรางวัลชนะเลิศได้แก่หมู่สิบบ้านโพนสะอาดตำบลชัยพฤกษ์อำเภอเมืองจังหวัดเลยค่ะ